สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับอัปเดตฟุตบอลฟุตบอลอัปเดต by จันตองนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตผลบอลกันนะครับ มี สอง ถ้วยหลักๆนะครับ ก็คือพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่แรกนะครับมาดูไบรตันนะครับ เปิดบ้านแพ้กับสเปอร์ ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ โดยสเปอร์ ทำประตูขึ้นนำสเปอร์ได้ประตูจากโรเมโรนะครับนาทีที่สามสิบเจ็ดและก็แฮร์รี่เคน ครึ่งหลังนะครับในนาทีที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ ส่วนอีกคู่นะครับ อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลศูนย์ประตูต่อสองนะครับ ก็เป็นเดโกโชต้ายิงในนาทีที่ห้าสิบสี่แล้วก็โรโมโตฟิมิโนในนาทีที่หกสิบสองนะครับ ทำให้สองคู่เจ้าบ้านแพ้ไปทั้งสองคู่นะครับ มาดูตารางคะแนนกันนิดนึงนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ตอนนี้เตะไปแล้วยี่สิบเก้านัดนะครับ สองทีมบนเนี่ยเตะเท่ากันเลยนะครับ แมนซิตี้ก็มีเจ็ดสิบแต้มนะครับ ลิเวอร์พูลก็เตะยี่สิบเก้านัดแล้วมีหกสิบเก้าแต้มนะครับตามหนึ่งแต้มนะครับ เชลซีมีห้าสิบเก้านะครับแล้วก็ อาร์เซนอลเตะน้อยกว่าเพื่อนนะครับยี่สิบเจ็ดนัดมีห้าสิบเอ็ดแต้มยังอยู่ ที่สี่นะครับสำหรับ แมนยูก็เตะยี่สิบเก้านัดแล้วมีอยู่ห้าสิบแต้มนะครับที่ห้านะครับที่หกก็เป็นเวสต์แฮมนะครับ เตะยี่สิบเก้านัดแล้วเหมือนกันมีสี่สิบแปดแต้ม ตามมาด้วยสเปอร์ครับสี่สิบแปดแต้มแต่เตะยี่สิบแปดนัดนะครับ บุ๊บก็ยี่สิบเก้า นัดแล้วได้สี่สิบหกแต้มแล้วก็วิลล่า ยี่สิบแปดนัดสามสิบหกแต้มแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันยี่สิบเก้านัดสามสิบห้าแต้มนะครับลุ้นกันสุดมันนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้นะครับอ่ะแถมให้อีกนิดนึงนะครับสำหรับการขับเคี่ยว แชมป์กันระหว่างแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลนะครับมาดู โปรแกรมที่เหลือเก้านัดสุดท้ายนะครับ เริ่มที่แมนซิตี้ก่อนนะครับแมนซิตี้จะเปิดบ้าน ต้อนรับไบรตันนะครับแล้วก็
ไปเยือนเบิร์นลีย์
ก็โอ้ ดวลกับเปิดบ้านดวลกับลิเวอร์พูลอันนี้แย่งแชมป์กันโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ไปเยือนวูฟแฮมตัน เปิดบ้านต้อนรับ วัตฟอร์ดแล้วก็ไปเยือนลีด แล้วก็เปิดบ้านต้อนรับนิวคาสเซิล นัดสุดท้ายเจอกับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอสตันวิลล่าของสตีเฟนเจอราร์ดนะครับ สำหรับลิเวอร์พูลนะครับโอ้หนักๆทั้งนั้นเลยผ่านมาแล้ว หนึ่งนัดนัดที่หนักก็คือชนะอาร์เซนอล สองศูนย์ นะครับ นัดหน้านะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคู่ปรับตลอดกาลนะครับ แล้วก็นัดถัดไปก็จะเปิดบ้านต้อนรับวัตฟอร์ดนะครับ และนัดสำคัญมากที่สุดในฤดูกาลนี้อาจจะตัดสินแชมป์ก็ได้ก็คือการไปเยือน แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอติฮัดสเตเดียมนะครับ แล้วก็ไปเยือนวิลล่านะครับ ต่อด้วยเปิดบ้าน ต้อนรับเอเวอร์ตันแล้วก็ไปเยือนนิวคาสเซิลเปิดบ้านต้อนรับสเปอร์ ไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันและนัดสุดท้าย เจอกับวูฟแฮมป์ตันนะครับเปิดบ้านนะครับสำหรับนัดสุดท้ายของสองคู่นี้ก็เตะที่บ้านตัวเองนะครับ ก็อาจจะวัดกันที่นัดนี้ก็ได้นะครับมิซิตี้จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าทีมของเจอราร์ดนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลจะเจอกับวูฟแฮมป์ตันนะครับ ครับผมข้ามฝั่งมาดูที่ ผล ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อคืนนี้นะครับ ก็มีพลิกล็อกมโหฬารคู่หนึ่งนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับเชลซีนะครับ ไปเยือนลิวนะครับ ก็เป็นฝั่งของเชลซีนะครับซึ่ง ไปย้ำแค้นลิวได้นะครับโดยการเอาชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับ นัดแรกชนะมา สองศูนย์ เนาะรวมผลสองนัดก็สกอร์รวมเชลซีผ่านเข้ารอบด้วยสกอร์รวมสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนเบเยริลเนี่ยนะครับ ทะล็อกถล่มมากเลยเพราะว่า นัดแรกนะครับยูเวนตุสไปเสมอในบ้านบิโยริลมา หนึ่งหนึ่ง นะครับทำให้ ทุกฝ่ายทุกสำนักกูรูทั่วโลกยกให้ยูเวนตุสน่าจะได้เข้ารอบนะครับ แต่ ยูเวนตุสนะครับกลับพลาดนะครับนาทีที่เกือบสิบห้านาทีสุดท้ายของเกมนะครับ มาเสียจุดโทษนะครับ ทำให้บิโยริลยิงจุดโทษ ขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วก็ยูเวนตุสต้องโหมเพื่อประตูนะครับก็มาเสียอีกสองลูกนะครับ ทำให้แพ้ไปคาบ้านไปสามประตูต่อศูนย์นะครับสกอร์รวมก็ สี่หนึ่ง เท่ากับคู่แรกนะครับ ก็ สรุปก็คือเชลซีกับ เบเยเรลนะครับผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ ครับผมสำหรับ โปร สรุปรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับมาสรุปกันนิดนึงนะครับ แปดทีมสุดท้ายที่ผ่านเข้ารอบไปแล้วนะครับ ทีมจากประเทศอังกฤษนะครับก็จะมีเชลซีนะครับลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้สามทีมนะครับจากอังกฤษ ตามมาด้วยสเปนนะครับก็เหลือสามทีมเหมือนกันนะครับแอตเลติโกมาดริด เรอัลมาดริดและก็บียาร์เรอัลนะครับ และบอลจากเยอรมันนะครับบาเยิร์นมิวนิกก็หลุดเข้ามาหนึ่งทีมนะครับแล้วก็โปรตุเกสนะครับเบนฟิก้าหนึ่งทีมนะครับนี่คือแปดทีมสุดท้ายนะครับสำหรับรอบแปดทีมสุดท้ายจะจับฉลาก กันขึ้นในวันศุกร์ที่ สิบแปด มีนาคมนี้นะครับค่ำๆนะครับ เรามาลุ้นกันได้นะครับ ครับผมนี่ก็เป็นอัปเดตผลบอล ผลบอลอัปเดตสำหรับวันนี้นะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ